ติดตามเรื่องราวการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกระทรวงแรงงานประจำปี 2567 ที่วัดชัยมงคล พระอารามหลวง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลาค่ะ กระทรวงแรงงานได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เชิญผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2567 ไปถวายพระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการท่วนไตรมาส ณ วัดชัยมงคลนะคะ พระอารามหลวง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2567 มีพระเทพสุธรรมยานที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์โอกาสนี้นายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายวิทยาจันเสนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ร่วมในพิธีด้วยสำหรับพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงแรงงานประจำปี 2567 ณ วัดชัยมงคลพระอารามหลวงครั้งนี้กระทรวงแรงงานได้ถวายเงินบริจาครวมทั้งเงินจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อถวายบำรุงพระอารามโดยเสด็จพระราชกุศลรวมจำนวนทั้งสิ้น 2,402,252 บาท
วัดชัยมงคลเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญค่ะสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งอยู่ในตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช 2320 ได้รับพระราชทานวิสุคามสีมาเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2524 เขตวิสุงคามสีมากว้าง 20 เมตรยาว 40 เมตรทำพิธีผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2524 วัดมีพระบรมธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดสงขลาเดิมวัดมีชื่อว่าวัดโคกเสม็ดเพราะตั้งอยู่บนเนินทรายที่มีต้นเสม็ดอยู่เป็นจำนวนมากในสมัยพระอาจารย์ศรีเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลมีความเจริญรุ่งเรืองและสมัยที่พระมหาเฉลมเขมปัญโยเป็นเจ้าอาวาสได้ทำเรื่องเสนอคณะสงฆ์และบ้านเมืองเพื่อขอพระราชทานเป็นพระบรมราชานุญาตสถาปนาวัดขึ้นเป็นพระอารามหลวงจนยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2528 ค่ะ